สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูปุ้ยอีกนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะ ชั่วโมงที่2ของสัปดาห์ที่2สัปดาห์แห่งโควิดนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูปุ้ยจะสอนเรื่องอวัยวะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราพูดถึง สัตว์ในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ อวัยวะของสัตว์นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงนี้เราจะไปดูกันนะคะเดี๋ยวมาทบทวนกันก่อน ชั่วโมงที่แล้วเราเจอภาพนี้ใช่ไหมคะ ทบทวนลักษณะภายนอกของสัตว์กันนะคะ มาดูตั้งแต่ขนเลยนะคะ ขน ตา จมูก ขา นะคะ นี่ขนนะคะ สีส้มนะคะ นี่ตา สีเขียวนะคะ จมูก สีแดงนะคะ ขา สีชมพู เท้า สีเขียวนะคะ หาง สีเหลืองนะคะ ปาก สีชมพู ส่วนหู สีฟ้านะคะ ดูต่อกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูอวัยวะและหน้าที่ของ ส่วนต่างๆของสัตว์นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูตาก่อนเลยนะคะ ตาภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ E Y E อ่านว่าตา นะคะ E Y E อ่านว่าตา ตามีไว้ทำอะไรเนาะ ตามีไว้ มอง มองคนน่ารักใช่ไหม มองคนน่ารักนะคะ มองเด็กน้อยตาดำๆนะคะ ทีนี้ก็ อันที่สองนะคะ ปากนั่นเองนะคะ ปากภาษาอังกฤษว่ายังไงลูก mouth นะคะ M O U T H นะคะ ปากมีเอาไว้กินอาหารนะคะ แล้วก็เอาไว้พูดคุยกันนะคะ ต่อไปนะคะ ข้างล่างเลยนะคะ ขาค่ะ ขาเอาไว้ทำอะไรเนาะ ขาเอาไว้ยืน เอาไว้เดินนะคะ ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ มีตัวอะไรบ้างคะ มีตัว L E G นะคะ อ่านว่าเล็กนะคะ ต่อไปเรามาดูเท้าบ้างนะคะ เท้าค่ะ เท้าเอาไว้เดิน เอาไว้รับน้ำหนักนั่นเองนะคะ เท้าภาษาอังกฤษว่า T O E นะคะ อ่านว่า toe นะคะ เอาไว้เดินนะคะ ต่อไปจมูกค่ะ จมูกภาษาอังกฤษเราอ่านว่า nose นะคะ nose นะคะ มีตัวอะไรบ้างคะ มีตัว N O S E จมูกมีไว้ทำอะไรเนาะจมูกมีเอาไว้ดมกลิ่นนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายเลยนะคะ หูค่ะหู หออูหู ภาษาอังกฤษว่า E A R นะคะ หูเอาไว้ฟังเสียงนะคะ หูเอาไว้ฟังเสียงนะคะ ดูต่อไปเลยนะคะ จบแล้วทีนี้เราจะมาดูใบงานกันนะคะ ใบงานใบนี้ ให้นักเรียนทำอะไรลูก ให้นักเรียนวาดภาพใช่ไหมคะ ให้นักเรียนวาดภาพเกี่ยวกับอะไรเนาะให้นักเรียนวาดภาพระบายสีด้วยนะคะ สัตว์ที่ตัวเองชอบนั่นเอง เราชอบสัตว์อะไร ชอบสุนัข ชอบแมว ชอบปลา หรือว่าชอบยีราฟ ชอบสิงโต นะคะ ชอบช้าง ชอบอะไรอีก ชอบฮิปโปนะคะ ชอบอะไรอีกเนาะเดี๋ยวคิดก่อน ชอบอะไรเนาะเฮ้ยชอบกระรอกดีไหมคะอ่ะทีนี้ได้ละนึกชื่อได้ละ เราก็มาวาดกันค่ะ ถ้านึกไม่ออกเปิดย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะ รูปที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เปิดย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะอ่ะทีนี้พอวาดรูปเสร็จแล้ว นักเรียนก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ แล้วอย่าลืมบอกชื่อสัตว์นั้นด้วยนะ ว่าชื่อสัตว์นั้นคืออะไรนะคะ คือสุนัข คือแมว คือหมู คืออะไรเนาะ ไก่งวงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูต่อไปเลยใบงานต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เห็นแล้ว สุนัขตัวนี้เหมือนกับใครเนาะเหมือนกับเจ้าเขี้ยวเงินหรือเปล่า เคยดูการ์ตูนเขี้ยวเงินไหมคะ ครูปุ้ยเคยดูนะคะ ชอบมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูอวัยวะของเจ้าเขี้ยวเงินกันบ้างว่ามีอะไรนะคะ ดูลูกศรชี้ไปค่ะ อันแรกนะคะ อันแรกชี้ไปตรงไหน ตรงหู นะคะ ตรงหู อันที่สองชี้ไปตรงที่ ตรงโน้ตนะคะ ตรงโน้ตนะคะ อันที่สามชี้ไปตรงที่หางนะคะ หาง ต่อไปชี้ไปตรงที่เท้านะคะ ต่อไปก็ชี้ไปตรงที่ขานะคะ ต่อไปชี้ไปตรงที่ปากนั่นเอง ต่อไปอันสุดท้ายเลยคือ ตา ตออาตานั่นเองนะคะอ่ะให้นักเรียนเขียนมานะคะ ว่าอวัยวะของเจ้าเขี้ยวเงินตัวเนี้ย คือ อะไรบ้างนะคะ ดูอันต่อไปเลยใบต่อไปเลยนะคะใบสุดท้ายแล้วนะคะใบนี้อาจจะยากหน่อยแต่ก็ไม่เกินความสามารถของนักเรียนนะคะอ่ะทีนี้ดูคำสั่งค่ะว่าเขาให้ทำอะไรเนาะให้นักเรียนสำรวจแล้วก็บอกชื่อสิ่งมีชีวิตต่อไปนี้นะคะ มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างที่เรารู้จักก็เขียนลงไปเลยยกตัวอย่างอย่างละ5ชื่อนะคะทีนี้อย่างเช่นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชต้นอะไรบ้าง ผักอะไรบ้างพืชอะไรบ้างที่นักเรียนรู้จักอย่างเช่น พืชอย่างที่หนึ่งเขียนลงไปเลยนักเรียนรู้จักคะน้าใช่ไหม พืชอันที่สองนักเรียนรู้จักอะไรมะม่วงใช่ไหมพืชอันที่สามนักเรียนรู้จักอะไรคะ กล้วยใช่ไหมคะ เยอะแยะมากมายที่นักเรียนรู้จักใช่ไหมคะเขียนให้ครบ5ชื่อนะคะต่อไป เรามาดูสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์กันบ้างอะไรเอ่ยที่เป็นสัตว์ ยกตัวอย่างให้ดูแล้วเมื่อกี้มีตั้งเยอะใช่ไหม อย่างเช่นที่บ้านของเรามีอะไรเราอาจจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงหมู มีหมดเลยใช่ไหม4ชื่อและ นะคะสัตว์ในบ้านของเรามีเยอะกว่านั้นอีกอาจจะเลี้ยงหนูด้วยก็ได้เลี้ยงหนูอะไรนะเลี้ยงหนูที่มันสวยๆนะคะเขาเรียกหนู อะไรเนาะหนูตะเภาเอ๊ะหนูอะไรอีกอย่างหนึ่งเนาะ อ่ะไปคิดมาเป็นการบ้านนะคะหรือจะเขียนใส่ลงไปนี้ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ ใบงานที่ให้ไปนะคะ ก็ใครทำได้ก็ทำแต่ถ้าใครทำไม่ได้สุดความสามารถแล้วเดี๋ยวค่อยเอากลับมาถามคุณครูตอนเปิดเทอมนะคะ สำหรับวันนี้ครูปุ้ยก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกัน สัปดาห์วันที่14นะคะนักเรียนมาทุกคนนะคะแล้วเรามาเจอกันแล้วจะสนุกคุณครูคิดถึงนักเรียนมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ